เช้านี้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ขึ้นนอนบนเขียง อยู่บ่อนี้ครับ อยู่บ่อนี้ตอนเช้า เมื่อคืนอยู่บ่อนู้น ตัวนี้เขามีสองบ่อ อ่ะ ก็จัดไปสิครับ อับ อับ ไม่ร้องครับ ไม่ร้อง ตัวนี้ไม่ร้อง อ่ะ อยู่บ่อนี้แหละ วันนี้ อ้าว น้องนี่ตัวใหญ่อยู่นี่ อับ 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 เช้านี้ อับ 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 สบายเลย วันนี้ เมื่อคืนนี่อยู่บนกระถาง วันนี้อยู่ตรงนี้ อ่ะ น้องเนี่ยดำปึ๊ดเลย ตัวนี้ประมาณกิโลหนึ่ง อ่ะ เช้าๆ นั่งตดโปดอยู่นี่แหละ อับ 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 ร้องไหม ไม่ร้อง อับ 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 ไม่ร้องวันนี้ อับ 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 ไม่ร้อง อ่ะ โอเค ตัวนี้อยู่นี่แหละ
แหม เราเอาผักตบชวามา เฮ้ย ไม่ใช่สิ ผักอะไรก็ไม่รู้ เอามา ก็ปรากฏว่านางก็ชอบ นอนสบายค่ำคืนนี้ อันนี้ก็ดึกแล้วนะ ประมาณสัก 4-5 ทุ่ม มาแอบดู โอ้โห นางก็มานอน เพราะว่าหายไปหลายวัน ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ นี่ก็อยู่อีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้เขาก็อยู่ต่างหากเขา อยู่แบบสบายๆ เลย ไม่ได้เดือดร้อนใครเลยนะฮะ นี่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูสักสามตัว จะมีใครอยู่บ้าง อ่ะ ไปอีกตัวหนึ่งสิ ยังอยู่ไหมเอ่ย ตัวนี้ก็เจ้าหลับสบายนะฮะ ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้ว ตอนนี้มากันเยอะแยะเลย มากันเยอะแยะ ช่วงนี้ฝนตกครับ ช่วงนี้ฝนตกครับ ก็มีมาเองบ้าง เราไม่ได้รับเชิญครับ นี่ หลับสบายเลย ลอยน้ำอยู่ เขาก็จะลอยได้โดยธรรมชาติเขา